สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ทุกท่านนะครับในคลิปนี้ครับคุณอยู่กับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนครับรายการนี้จะนำเสนอบันทึกเกมเอามาวิเคราะห์นะฮะในสไตล์ของฆราวาสผู้ใฝ่รู้ครับซึ่งในบันทึกเกมในคลิปนี้นะเป็นบันทึกเกมของสุดยอดเซียนนกกระจิบนะครับที่ได้เล่นเอาไว้บนเว็บไซต์ playok นะเป็นการปะทะกันระหว่างหมากฝ่ายขาวอาจารย์นกกระจิบครับส่วนหมากฝ่ายแดงเนี่ยคือคุณผู้ชมทางบ้านนะฮะมาจากไหนไม่รู้โซซาโซเซเข้ามาเจอกับอาจารย์นกกระจิบจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูเลยในเกมนี้ครับหมากฝ่ายขาวเนี่ยอาจารย์นกกระจิบนะครับเขาใช้เรือจากตำแหน่งกอไก่หนึ่งฮะมาที่งองูหนึ่งแต้มนี้เรียกว่าแต้มเรือนกกระจิบนะครับเป็นการเปิดหมากม้าโยงขวาเหมือนกันทั้งคู่สีขาวเดินม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดขุนวังในสีแดงเดินม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดขุนวังในครับแต่ในจังหวะนี้ครับสีขาวเลือกที่จะแปรขบวนเป็นเรือนกกระจิบซึ่งถ้าไม่เดินเรือนกกระจิบจะเดินอะไรได้ไหมเดินได้ครับโคนก้าวร้าวเบี้ยบ่อพางเบี้ยคู่ริมหรือแม้กระทั่งเบี้ยปีกอินทรีครับแต่ว่าในจังหวะนี้เดินเรือนกกระจิบเพราะต้องการที่จะรอดูฝ่ายสีแดงครับว่าฝ่ายสีแดงเนี่ยจะออกอาวุธมาชนิดไหนจะเดินเรือกด มาสู้กันแบบนี้ไหมนะฮะหรือจะเดินโคนก้าวร้าวมาซึ่งถ้าเดินโคนก้าวร้าวมาเนี่ยก็น่าจะเคยพบเคยเห็นกันอยู่แล้วครับจะมีอยู่คลิปหนึ่งฮะที่ผมกับอาจารย์นกกระจิบนะครับ ได้นั่งแบบพากคู่กันนะครับแล้วก็เป็นการที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยคือทางบ้านเขาเปิดโคนก้าวร้าวมาจะโดนอะไรก็สามารถไปดูในคลิปนั้นได้นะครับแต่ในรูปนี้ครับหมากฝ่ายแดงเลือกที่จะเดินอะไรที่ ค่อนข้างที่จะดูเป็นรองนิดนึงครับผมใช้คำว่าเป็นรองนะเพราะหมากฝ่ายแดงเนี่ยเดินเบี้ยตำแหน่งนี้ แต่ไอ้ความเป็นรองเนี่ยหลายคนก็คงจะงงและสงสัยว่าเฮ้ยมันจะบุกต่อได้ยังไงในเคสนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูครับว่า อาจารย์นกกระจิบเนี่ยเขาบุกอย่างไรต่อครับการทิ่มเบี้ยมาในตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องนะครับเพราะว่าโดนกินสอง โดนกินสองคือโดนเบี้ยกินเขาใช้เบี้ยกินตรงนี้ใช้เม็ดกินแน่นอนเป็นรองเบี้ยหนึ่งตัวแต่หลายท่านก็อาจจะยังบุกไม่เป็นบุกต่อไม่ได้เดี๋ยวไปดูไอเดียกันซึ่งในตำแหน่งนี้การทิ่มเบี้ยแบบนี้นะครับเป็นการเดินแบบผิดจังหวะถ้าจะเดินถูกจังหวะจริงๆต้อง เป็นโครงสร้างอันจะเกิดจากโคนก้าวร้าวครับ แบบนี้ครับแล้วทิ่มเบี้ยไปเนี่ยครับปึ้งเข้าไปอย่างเงี้ยฮะอันนี้อยู่ในตำรากลยุทธ์สุดยอดเซียนเล่มที่สองนะฮะสามารถไปหาอ่านกันได้ อันนี้คือจังหวะที่ถูกต้องที่สามารถเดินได้ครับแต่ในจังหวะนี้ครับหมากสีแดงทิ่มเบี้ยมาอันนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับหมากสีขาวแน่นอนครับระหว่างเบี้ยกับเม็ดและม้านะครับใช้ตัวไหนกินก็ต้องใช้ตัวที่มีค่าน้อยกินเข้าไปก่อนหมากฝ่ายแดงใช้เบี้ยกินตอบนะครับพอหมากฝ่ายแดงใช้เบี้ยกินตอบเสร็จ หมากสีขาวอาจารย์นกกระจิบใช้เม็ดซัดเบี้ยเข้าไปครับไอเดียของหมากสีขาวคืออะไรต่อไปรู้ไหมฮะในเมื่อหมากเนี่ยมันมาโครงสร้างแบบนี้หมากสีขาวต้องการที่จะทิ่มเบี้ยสูงใส่เป็นเบี้ยสูงหน้าเม็ดแล้วเอาเม็ดของสีแดงออก แล้วจากนั้นเนี่ยตัวเองก็จะเป็นต่อเม็ดเปล่าๆตัวหนึ่งเพราะเมื่อกี้ได้กินเบี้ยฟรีมาแล้วซึ่งหมากสีแดงเองก็เดิน best move นะ best move ของหมากสีแดงคือกินตัดเบี้ยไปก่อนนะเพื่อเปิดทางให้โคนของสีแดงในอนาคตเนี่ยออกมาได้ใช้นะครับหมากสีขาวใช้เบี้ยกินตอบเช่นกันและทิ่มเบี้ยมา บล็อกในส่วนของเม็ดนะครับอันนี้คือแต้มที่ถูกต้องนะครับของหมากฝ่ายแดงแต่ถึงแม้ว่าจะเดินถูกต้องก็จริงแต่ว่าการที่โยนเบี้ยไปตายตัวหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างที่เป็นรองแล้วแล้วคุณต่อเบี้ยด้วยต่อให้ใครรู้ไหมฮะต่อให้อาจารย์จิบป้าโถจะบ้าตาย อันนี้แน่นอนครับก็ต้องถอยเม็ด เพราะว่ายังไงก็ตามแต่ถ้าหมากฝ่ายแดงกินตัดเบี้ยในลักษณะนี้ออกมานะครับ หมากฝ่ายขาวก็จะมีเบี้ยคู่เล่นอยู่ดีโดยการเปิดเบี้ยในตำแหน่งนี้ขึ้นไปในอนาคตครับตำแหน่งงองูสามไปงองูสี่ตอนนี้เนี่ยหมากฝ่ายขาวต้องการที่จะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันเพราะตัวเองเนี่ยเป็นต่อทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับหมากฝ่ายขาวอีกใจหนึ่งก็ต้องการที่จะเดินโคนขึ้นไปเหมือนกันเพราะไม่งั้นเนี่ยเจอหมากฝ่ายแดงเนี่ยทิ่มเบี้ยขึ้นมาล็อกโคนจะขึ้นยากอ่า แต่ทีเนี้ยหมากรุกเนี่ยเราไม่สามารถเดินได้ทุกตัวพร้อมกันนะครับดังนั้นเนี่ยหมากฝ่ายสีขาวนะครับจึงทำการแบบคือถอยเม็ดลงมาก่อนพอถอยเม็ดลงมาก่อนเสร็จเจอหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยทิ่มเบี้ยลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยหมากฝ่ายสีขาวจึงยังไม่สามารถขึ้นโคนไปได้เพราะต้องเคลียร์ ในจุดที่เป็นโซนลบโซนอันตรายก่อนวิธีการเคลียร์เคลียร์ยังไงครับกินตัดเบี้ยเข้ามาด้านในครับ ทำให้เม็ดของสีแดงเนี่ยเป็นปัญหาพอเป็นปัญหาเสร็จ หมากสีแดงครับใช้เม็ดกินทันทีอ่าคุณดูวิธีการบุกต่อนะเป็นการบุกที่ทำให้สีแดงเนี่ยไม่ได้พักครับ ทิ่มเบี้ยขึ้นไปไล่เม็ดต่อทำให้สีแดงต้องแก้หมากตลอดนี่คือวิธีการเดินที่ถูกต้องของหมากรุกไทยเลยนะถ้าใครเดินได้แบบนี้เนี่ยถือว่าโอเคมากๆคือพยายามทำทีเดินทีเดินไปเรื่อยๆให้ฝ่ายตรงข้ามต้องแก้เกมของเราครับเม็ดเป็นปัญหาครับถ้าเสียเม็ดไปก็จะเป็นว่าเม็ดแลกเปล่าๆนะครับแลกเบี้ยเปล่าๆก็คือจะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่หมากสีแดงค่อนข้างอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นรองมากครับแล้วคุณดูจังหวะนี้ครับเม็ดถอยไปเสร็จใช่ไหมเบี้ยตรงนี้นะจะเป็นแท่นหมากในอนาคตดูโครงสร้างให้ดีครับ สีขาวอาจารย์จิบทิ่มเบี้ยไปใส่เม็ดแล้วทำให้ตรงนี้เป็นแท่นหมากเพราะถ้าไม่ทิ่มเบี้ยไปใส่เม็ดเนี่ยไปเดินโคนเนี่ย ตรงนี้เจอกินตัดแน่นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยโคนสีแดงจะขึ้นมาได้ใช้งาน แต่ถ้าเกิดว่าเราทิ่มเบี้ยขึ้นไปก่อนโคนสีแดงจะขึ้นมาใช้งานลำบากครับจะขึ้นมาในตำแหน่งฉอชิงห้าไม่ได้ และหมากฝ่ายสีแดงครับทิ่มเบี้ยมาล็อกโคนเห็นไหมสุดท้ายแล้วเนี่ยในเมื่อหมากสีขาวเนี่ยยังขึ้นโคนไม่ได้ยังเอาโคนขึ้นไปลุยไม่ได้ก็ต้องต้องเจอหมากสีแดงเนี่ยทิ่มเบี้ยมาล็อกอยู่ดีครับพอทิ่มเบี้ยมาล็อกเสร็จ คุณผู้ชมพอเห็นไหม สีขาวเนี่ยใช้โคนขึ้นไปแล้ว ในตำแหน่งนี้ผมเชื่อว่าอาจารย์จิบเนี่ยคงไม่เดินเม็ดขึ้นมาในตำแหน่งฉอชิงสี่แน่ คงจะเป็นการเดินโคนขึ้นมาแล้วเดินม้าไปซ้ำนะครับ เตรียมกินสองในอนาคตนะ ม้าไปซ้ำเรือมากดประมาณนี้นะครับ คือผมเชื่อว่าหมากเนี่ยน่าจะออกมาในโครงสร้างนี้แน่นะครับ จึงทำการเดินโคนขึ้นมาในตำแหน่งชอช้างสาม หมากฝ่ายสีแดงถอยม้าครับ และหมากฝ่ายสีขาวเดินโคน เห็นไหมตามสเต็ปเป๊ะนะครับ best move ของสีแดงมีหลายตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินม้าหรือเป็นการเดินโคนขึ้นมา แต่หมากฝ่ายสีแดงเลือกที่จะเดินโคนครับ ทำไมถึงเดินโคนตัวนี้ ผมขอเดาวิธีการเดินของหมากฝ่ายสีแดงนะ เพราะต้องการดูเชิงครับว่าหมากฝ่ายสีขาวจะเอาเบี้ยกินเม็ดหรือเปล่า ถ้าเอาเบี้ยกินเม็ดนะก็จบไปนะครับ ก็จะเป็นการบุกตะลุยของหมากสีขาว แต่ถ้าหมากสีขาวไปเดินตัวอื่น เดินก๊อกแก๊ก เช่นไปตบเรืออะไรเงี้ย ผมเชื่อว่าหมากฝ่ายสีแดงน่าจะถอยเม็ดทันทีครับ แล้วต้องการที่จะเอาหมากเนี่ยมาเล่นลู่นี้ครับ ลู่นี้เป็นแท่นหมาก ถึงแม้ตัวเองจะเป็นรองแต่ก็ยังคงพยายามต้านเอาไว้นะครับ ประมาณนั้น ผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับ อ่ะ พอมาเป็นเคสนี้ครับ หมากฝ่ายสีขาวเหมือนโดนบังคับกินครับ กินไปฮะ กินเม็ดเสร็จ ใช้ขุนกิน พอใช้ขุนกินเสร็จ เจอโคนลุก เนี่ยคุณดูไว้นะครับ หมากรุกที่ดีเนี่ย มันต้องเดินประมาณนี้ครับ ต้องเดินอย่าให้ฝ่ายตรงข้ามได้หยุด อย่าให้ฝ่ายตรงข้ามได้ ได้พักนะ คือเราต้องบุก เราต้องเล่นอยู่คนเดียว อันนี้คือหมากรุกที่ดี ถึงแม้ว่าตอนต้นเกมเนี่ย หมากฝ่ายสีแดงจะ opening ไม่ดี แต่คลิปนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูการทำทีเดิน ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า tempo นะครับ แล้ว การบุกทำทีเดินตรงนี้ไปดูกันเรื่อยๆนะครับ คุณเห็นไหมใช้โคนมาลุกเสร็จ แต่ว่าองค์ประกอบของการบุกเนี่ย คือเรือลำขวาไม่ได้ใช้ก็จริง แต่มันจะมีเรือลำหนึ่งที่ไม่ได้ใช้มากกว่า เอามากดขุนก่อนนะครับ คือเรือลำนี้นะครับ เพราะว่าถ้าขุนเนี่ย จากโคนไปที่อื่นนะครับ เดินหนีจากโคนไปที่อื่น อาจจะเจอโคนค่อมไปใส่ม้าหรืออะไรก็ตามแต่ในอนาคตได้นะครับ หรือแม้กระทั่งว่า เดินแบบม้าจับโคนหรืออะไรเงี้ย มันมีอีกหลายแต้มที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่อนข้างเยอะนะครับ เป็นการบุกที่สมบูรณ์แบบครับ หมากฝ่ายสีแดงเลือกที่จะเดินม้ามาในตำแหน่งงองูห้า ม้างองูห้า ถามว่าถ้าเป็นสีขาวแบบเป็นแต้มแข่งเนี่ย ผมเชื่อว่าอะไรรู้ไหม อาจารย์จิบน่าจะเดินม้าจับโคน เพราะว่าเป็นการสร้างภาระทีเดินให้หมากสีแดงต้องแก้ไขนะครับ แต่นี่คือแต้มที่แบบเล่นออนไลน์ อาจารย์จิบฮะ เดินเอาใจแฟนเพลงน่าดู เดินโคนไปแลกเบี้ย ถามว่าเดินได้ไหมก็เดินได้นะ ก็ถือว่าเป็นแต้มที่โอเคอยู่เหมือนกันนะ เดินเข้าไปลุยเลย เพราะโคนตรงตัวนี้มันไม่ได้ใช้แน่ ผมเนี่ยที่เคยคุยกับอาจารย์จิบบ่อยๆเนี่ย อาจารย์จิบเขาจะสอนประมาณว่าตัวไหนไม่ได้ใช้ก็เดินเดินไปแลกๆไปเลยนะฮะ เดี๋ยวก็ชนะเอง ซึ่งมันเป็นคำพูดที่ง่ายมาก แต่ว่ามันทำยากมากครับพี่จิบ ผมบอกเลยครับว่า คือแบบเขาพูดเหมือนง่าย วิธีการคิดแล้วการมองโครงสร้างของตัวหมากของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อน เคยนั่งฟังแก วิเคราะห์หมากหลายรอบนะ ก็คือแบบ ต้องใช้ความคิดนิดนึงอะว่ากว่าจะตามแกทันว่าแกมองภาพยังไง จริงๆแล้วเป็นแกเป็นคนที่เอ่ออาจจะไม่ได้อ่านแบบลึกเท่าเซียนหลายๆคนที่ผมรู้จักนะ แต่แกอ่านแม่น อ่านแม่นครับคุณผู้ชม คนอ่านลึกไม่เด็ดเท่าคนอ่านแม่น คนอ่านแม่นเนี่ยจะสามารถตัด choice ได้เร็วแล้วก็คิดคำนวณไวมาก เพราะฉะนั้นอาจารย์จิบเขาจะตัดเร็วมากนะครับ ตัด choice พวกนี้ พอเดินโคนมาแลกเสร็จเนี่ย หมากสีแดงทำไง กินครับ หมากสีขาวใช้ม้ากิน อ่ะพอหมากสีขาวใช้ม้ากินเสร็จ หมากสีแดงใช้ม้าขึ้นมาเล่นบ้าง ทำไมหมากสีแดงต้องใช้ม้าขึ้นมาเล่นในจังหวะนี้ ที่หมากสีขาวอาจารย์จิบเนี่ยเขาเดินโคนมาต่อ เพราะเขาต้องการเขามองเห็นแล้วว่าเดี๋ยวเขาจะเอาม้ามาแกว่งไล่กินโคนในตำแหน่งนี้ในอนาคต เพราะเรือเขากดโคนอยู่ แต่ถามว่าหมากสีแดงเนี่ยทำไมต้องเดินม้า เพราะเขาต้องกันม้าข้างกระดานครับ แต่ว่าหมากสีแดงเนี่ยเขาเดินผิด อันนี้คือเดินผิดนะ แต้มที่ถูกต้องคืออะไรครับ ต้องเดินโคนถอย อันนี้จะสามารถรับได้นานยิ่งขึ้น แต่พอไปเดินม้าตำแหน่งเนี้ยค่อนข้างที่ทำให้เป็นรองครับ เพราะถ้าเดินโคนถอยเนี่ยต่อให้โดนม้าเนี่ยมาคล่อมในลักษณะนี้ก็ยังถอยม้าเนี่ยไปกันโคนได้ครับ ถึงแม้ว่าจะโดนม้าตัดโคนนะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้ม้าตัวล่างกินตอบได้ คุณพอเห็นใช่ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะพอเห็นนะครับ แต่พอมาเป็นตำแหน่งนี้ครับ หมากสีขาวใช้ม้าขึ้น หมากสีแดงเดินม้ามากัน คุณเห็นอะไรไหมฮะ สีขาวเนี่ยเด้งโคนแล้ว อันนี้คือ best move ของสีขาวเลยครับ เด้งโคนไปไล่ม้าก่อน ทำให้ม้าตรงนี้เป็นประเด็น ม้าเป็นประเด็นถอยไม่ได้เนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวคือเรื่องมันจะเกิดแล้ว เพราะว่าถ้าถอยม้าลงไปในตำแหน่งนี้ จะเจอม้าเนี่ยไปจับโคนทั้งสองตัวนะครับ ซึ่งโดนโคนฟรีแน่ๆ ตัวใดก็ตัวหนึ่ง แต่ว่านะครับหมากสีแดงเองนะฮะยอมพลีชีพ เพราะรู้แล้วว่าโคนตัวนี้มันเก่งกว่าม้า โคนตัวนี้เก่งกว่าม้านะครับ เพราะว่าโคนตัวนี้มันยืนอยู่ในตำแหน่งที่ดีมากๆ เป็นตำแหน่งที่บุกแบบว่าแรงกว่าม้าตำแหน่งฉอ เอ่อ งองูห้าซะอีกนะครับ ถามว่าหมากฝ่ายขาวเดินยังไง อาจารย์จิบเขาไม่เห็นแก่กินครับ เขาใช้ม้าเนี่ยมาจับโคนสองตัว ดูเทคนิคการเล่นเขานะครับ หมากสีแดงทำไง อ่ะ เดินม้ามาจับใช่ไหม งั้นเราเดินเรือมาผูก เพราะว่าถ้าเอาม้ากินโคนจะได้เอาเรือกินโคนบ้าง สีแดงแบบไม่สนใจในตำแหน่งเนี้ย เลยถูกสีขาวเนี่ยกินม้าไปก่อน พอถูกสีขาวกินม้าไปก่อนเสร็จเนี่ย ในตาเดินที่ ยี่สิบเก้า นะครับ หมากฝ่ายแดงขอยอมแพ้ เพราะอะไรถึงขอยอมแพ้ เพราะว่าตัวเล่นเนี่ยค่อนข้างที่เหลือน้อยแล้ว ในตำแหน่งเนี้ยถ้าใช้เรือกินคืน ก็จะเจอเรือกินลุกนะครับ เรือกินลุกเสร็จถอยขุนเสร็จใช่ไหม โดนกินอีกหนึ่งตัว หมากสีขาวเนี่ยชนะอย่างแน่นอนครับ เหลือเรือสองลำ เหลือม้าตัวหนึ่ง คือเหลือขนาดนี้เนี่ยไม่น่าจะรอดนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ รักกันแน่ๆก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมอุดหนุนนะหนังสือของอาจารย์นกกระจิบกันด้วยนะครับ กลยุทธ์สุดยอดเซียนมี ครบชุดเลยนะ เล่มหนึ่ง เล่มสอง เล่มสาม แต่ละเล่มเนี่ยควรจะมีนะครับ แถม เอ ไอ Red Ghost และแถมคอร์สเรียนพิเศษจากหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับที่ ไลน์ แอดหมากรุกไทยอะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวชิ่งไปก่อนแล้วครับ ไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ ส่งฝ่ายตรงข้ามไปคุยกับรากมะม่วงด้วยหนังสือกลยุทธ์สุดยอดเซียน เผยแต้มลับเคล็ดวิชาสายม้าโยงขวาจากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีของสุดยอดเซียนนกกระจิบ มีทั้งแบบปกแข็งและแบบปกอ่อน ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถยิง คิว อาร์ Code ที่เห็นอยู่ตรงหน้า หรือแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ